เขาจะซิมเบิ่งซะก่อน
สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องย่าชีกกอกนะคะ วันนี้ป้าแตนพา
แต่บ่ห่อย่อไว้เลยเลย
ลุยนะคะสวลุยวันนี้
บ่เชื่อหรอก
โอ้ลุยป้าแตนพาลุยมานี่ว่าเชื่อจังไดป้าแตนว่ามามาย่าชีลุยกันวันนี้
ผู้มันเหมือนเด้อคือเอามาน้อยแหละ
ช่างตำช่างดำก็ลุยบ่าวนุก็ลุยเด้อเหมือนนี้เด้อ
โอ้ยลุยเรื่อยๆน่ะน่าเห็นอยู่บนน่ะห้องน้ำมันละมีแล้ว
อะไร อ๋อห้องน้ำยังไม่เสร็จบ่
เฮ้ย
บ้า
อ่าไม่เป็นไร ไม่เป็นไรช่าง
เพิ่นบอกมาเฮยลุยเฮยเลย อันนี้นะมันงานของผู้หญิงจัดการเลย
บ่ไม่ลุยไม่เป็นไรเดี๋ยวสวลุย
อันนี้ปลูกไม่เป็น
เดี๋ยวสวลุยเอง
เพื่อนเพื่อน เดี๋ยวผู้ชายมันปลูกไม่ขึ้น
อะไรเพื่อน
งานข่อยบ่นอนเว้นเด้ออย่าเด้อ
มามา
เอาเลยเพื่อนมีอะไรโอ้มากอกเอามาจากบ้านมาเพื่อน
ออกมาจาก
มา
โอเค
ตลาด
อะไร
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปซื้อถั่วมาตามตามกลางวัน
มาเลยนี่
เดี๋ยวสิใส่หมองเอาปลาอยู่
ใส่หม้อกับป่าเนาะ
ตำบักทั่ว
ตำมักถั่วเดี๋ยวคอยขึ้นไปซื้อมาถั่วกับ
นี่นะมากอได้รู้เด้อ
เป็นแต่แซ่บเนาะ
อัน
มากอกเด้อ
เซียวเซียวเซียวนายช่าง
ต้มด้วยไหน
เซียวนายช่าง
เอาชมปลาน้อยนี่ดิโอ้ลืมมาชมปลาน้อยเพื่อนนะเพื่อนอ่ะ
เอ อ ลืมแล้วเพื่อนเลยเฮาก็ได้
แหงโลด
ลืมเลยเฮาโตกับเบาๆหยังเพื่อนก็บ่บอกเฮาเฮาก็เซยแล้ว
แหงเอ้ย
เพื่อนกินกินปิ้งหมูคนละปิ้งเด้อค่ะสองพี่สองเออ
ว่าเอาสุดปลา
แม่
สองเพื่อนค่ะอัน
น้อยเอา
เอาอีมานั่ง
นายช่างกับอันกับป้าน่ะกินปิ้งหมูคนละปิ้ง
มาเร็วๆ ตำหุ่งขึ้นไม่ไหวเลย
มาดูช่างดำก็กินไปเพนเลยตำหุ่งจำนูเลยตายเยอะแต่เนาะเบิ่งเบิ่ง
ว่าเอ๊ะเลยแม่คอยต่ำเนาะแม่
กินรถกินรถ
โอ้
เจ้าต่ำเนาะ
กินรถ กินรถมันมีเป็นเพลอ
ย
โอ้
กินรถ
แล้วมาตำแซ่ตู้เย็น
กินรถ
ว้ายเจ๊ตู้เย็น
ไว้
เออกินรถ
มันมีได้พูดได้เนาะ
กินรถกินรถมันอยู่ในตู้เย็น
อืม
อืม
กินรถ
โอ้ยยังไงตำสดๆให้นะกินละแม่ทอดหมูทอดนั่นน่ะนะ
เออช่วยตะไคร้ก่อน
อืมไม่ได้ฝรั่งก็ได้
อืมสามรอบก็ยังให้
นี่อาหารฝรั่งเนาะ
อาหารไทยรักกะเพราเรามีเบรกฟาสต์ครับมีเบรก
ไข่เนาะเดี๋ยว
กินอาหาร
เออมีว่าเก็บซัดเลยนะ
โอ้
เออ
อันนี้เป็นบัวนะคะ เป็นบัวหัวเล็กเล็ก FC ท่านไหนรู้
บัวว่าสันเขาเอิ้นหอมแดง
อืม
หอมแดงบ่บะแมนผักบัวบ่
เออเจ้าก็จะบอกอีเขาสิฮู้ว่าอีสานติบัวว่าซั่น
อ่าผักบัวคอยละว่าผักบัวหยามาหัวหน่อยหัวเล็กเทวันนี้
อันนี้คือบัวนะคะ
พักบัวอีหยัง
ว้าว
มันแม่นพักบัวอยู่บนหอมแดง
เอามาเข้าดูให้กองข่อยหน้าเจ้าเลยเนาะ
เฮ็ดแล้วคนมาเฮ็ดก่อน
อ๋อกินข้าวเมื่อกี้นี่
เอ้ยกินอิ่มแล้ว
ใส่ข้าวอยู่
อันนี้เป็นหอมอะไรรู้รู้ไหม
ก็หอมแดงอะล่ะ
หอมแดง แต่ว่าไม่โบ
แต่นี่เขาแต่นี่เขาปลูกปลูกเอาใบมัน
บัวเลื่อยโบโบ
โบยอีก
บัวผลมันบัวมันอะไร
อันนี้คือบัวนะคะเพิ่นว่า
โอ
อันนี้หัว้หัวบัว
ผักหอมแดงอะแต่แต่พันธุ์นี่เขาปลูกเอาต้นมันน่ะมาขายน่ะ
หัวบัวหัวบัว
โอ
เออ มันบ่แม่นปลูกเอาหัว
้
โอ้บ้าหัวมันบ่
มันก็เลยน้อย
แม่น
โอ้ก็ว่าหัวมันคือน้อยแท
เขาดึงเขาดึงแสดงว่าเขาเขาดึงเขาดึ ก็ดึงก็ได้
เขาขายต้นมัน
เออก็ดึงขึ้นมาเป็นต้นกับหัวมันก็ซ้ำนี่แหละบ่เห็นบอกเขาซื้อมาก็ได้โอ้
ไม่ใช่จะเป็นหัวเขาซื้อมันเป็นโล่ๆนะบ่ล่ะบ่
โอ้
เอาเลย
หอมแดงอะนะ
เมื่อแล้ว
โอ
อันนี้เขาปลูกเอาต้นเขาบ่ได้ปลูกเอาหัว
้
กินแล้ว
มันแดกซื้อเข้าไปจะปลูกคือเจ้า
บ่ได้ซื้อแล้ว
โอ้
เอาข้าวอันนั้นหมดแล้วอะ
หาได้ข้าวสื่อแล้วแล้ว
ที่แม่งกินจะ ยากๆแล้วตำหัวตะไคร้
เพื่อนเรากว่าจะได้กินข้าววิ่งหานู่นหานี่
อืม
เออหลายองค์ประกอบ
หลายองค์ประกอบเถอะนะเพื่อน
มันบ่มีตอนปลาแดกคันมีตอนปลาแดกเขาสิตำให้กินอยู่
โอ้ยในถังสีนั่นจะว่าอีหยังนั่น
อืมโอ้ย
ถังสีข้างล่างน่ะสามสีถังนั่น
เห็ดจงอยู่นะ
ตอนเขาก็มือนี่บ่แม่นบ่
เออก็รุ่นนั่นเลยแหละ มันมีตอนหน่อยอยู่
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องป้าแต๋น Channel นะคะทุกคนตอนนี้ เราจะเตรียมลง
เออมันสิแต่ละนี้เนาะ
อันนี้เป็น
มันสิลง
บาวนุบอกว่าผักหอมแดงอันนี้เขาขายต้นเขาไม่ขายหัวนะคะทุกคนหัวมันก็เลยลีบนะคะเดี๋ยวเราจะเอาไปปลูกลงแปลง
อืม
เพื่อจะกินใบเหมือนกัน
มันก็บ่ได้ไป มันสิไปไส
แต่กินหัวน้อยๆเอานะทุกคน อาจจะไม่อร่อยอร่อยเท่าหัวใหญ่ๆนะก็ตัด
บำรุงนะ
ตัดตัดราก แต่ก็มาตัดออกเป็นแปลนเลย
กินไปแล้วคืนไปแล้วไปแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวคน
ซ้ำนั่นละมันยังสิแตกออก
เดี๋ยวคนบำรุงเด้อเนาะ
ตัดหัวตัดถ่ายได้เหรอวะ
โอ้ก็กินอยู่มือ
ซ้ำนั่นละพอสิตัดหัวตัดท้ายตัดแตหัวมัน
แม่นบอหนู
อิหยัง
เขาตัดหายไปหรอเหรอวะ
ตัดอยู่บ่
ตัดมันจะเกี่ยว
ไม่ได้ตัด
บ่บ่ตัดบ่
อืม โอ
เขาก็ตัดแต่หัวมันนั่นตัว
้
แม่นบ่
อืมเพื่อสิตัดหัวตัดหางเนาะตัด
โอ้ย
นั่นแหละบางคนเขาก็ตัดได้
หัวตัดหางมันก็เซ็นมาคอรอแหละ
เขาตัดด้วยว่าเหล็งมันเอาหะไหม
เออ
จักแหล้วก็บ่เคยเห็นจังซั่นเนาะเขามีแต่ตัดหัว
มันมันออกห่างใหม่เขาก็บ่ให้จังซี่คือมันแค่แรกแค่นี่
เขามีแต่ตัดหัวออกโลด
ตัดหัวตัดถ่ายตัดหัวตัดถ่าย
ตัดลองเบิ่งเลย
เอาตามทุกเจ้าให้คากหลายนี่ลงแปลงลงแปลงกันแล้วตัวนี้
ไปเอามีดกับเพื่อนก่อน
บ่เห็นบอก อายุน้อยร้อยล้านนี่เขาปลูกหอมใส่กระตาน่ะบักหลายหนึ่ง
เราทำให้ดู
เหลืออันนั้นเบี้ยแล้วเนาะต้นมันน้อยบ่เออ
มันประหยัดน้ำด้วยนะประหยัดน้ำประหยัดปุ๋ยด้วย
มันแซ่บแท้
แต่เราอ่ะ
กินเลยยายสิ
ไม่ได้ซื้อตะกร้ามา เราก็ต้องลงแปลงขี่ง่วงพ่ออยู่บ่บานนี่ฮะ
จักแหล้ว
กินว่ามาจากกระสอบ
อ่า
ห้ากระสอบมันมากี่พอ
มันจะพ่อนะงาสิสอบจักบาท
พออยู่ดอกอันปรุงซ้ำนี้น่ะ
ยาสิสองสอบ
สวัสดีครับผม
ทุนมายัดประดาสองสอบ
คอยเอามาอันตามกระสอบคอยเสื้อบนแล้ว
โอ้ยที่
ฮะจะมาทำกระสอบมาจากบาทพุ่นน่ะ
เอามาเอาเอามาจากบ้าน
โอ้ยงกคักเอามาจากบาทพุ่นนะไปสิออกซื้อใหม่เลย
เสียแล้ว
ไม่ได้ซื้อ
แล้วมันเสียแล้ว
มันเสียแล้ว
ผมคุยก็คิดว่ามีพี่น้อง FC เพิ่นอันนั้นกับผมอยู่นะ
ฮะ
เพิ่นไปเอาได้อยู่
อะไร
เอา
ไป
อยู่
มาแค่เช้าสอบ
อยู่ไส
อยู่ไส
อยู่อันที่อัมพรเพิ่นก็ไปเอาได้เลย
รถคอยไปนำเด้ออ้าย
ไปจะไปเอามาค่ะ
ครับ
เออเรียนไปเอาโลดแหล้วซั่น
ไปมื้อนี้เนาะ
เออไปก็
กินข้าวแล้วเนาะ
ก็เอามาพอดีเอามาลงอันนี้แล้วนี่พอดีเอามาลงปลูกผักหอมเนี่ย
ฮะ
แต่ก็ต้องแจ้ง
อิหยัง
ไปไปมาเลยบ่นี่เขาใช่เลยบ่จ้ะ
เพื่อน
เอากระถาพยาบาลหมดแล้วพยาบาลหูจักหม่อง
ไปเราต้องพาไปเอาขี้หัวเฮาไปเฮา
ครับ ครับ
อยู่หม่องใด
ยาซีตัดหัวทาแล้วก็
ทาง
ตัด
เตรียมแปลง
เข้าบ้าน
หัวทา
ทา
ไม้นี่นะ
ฮะ
เตรียมแปลงท่า
อยู่บ้านม่วงนี่นะ บ้านอันอันทางเข้าบ้านไม้นี่นะ
อืม
อืม
ข้างเขาต้นไม้
ทางเข้า
หมดน้ำขี้งัวหลายขี้ควายยังบ่สู้ขี้งัวเลย
บ้านบ้านไม้ครับ
อืม
เออ ไปเอามาโอ้ได้การเพื่อนเลย
ขี้หัวใส่กุหลาบก็งามเด้อ
อืม
เอาที่เขาซะก่อนยังไปเอาขี้นะ
อ่า
ครับผม
อ่า
ขี่อะนะตามขี่อะนะ
ครับ
จะรู้จักอยู่ว่าขี่เนี่ย
เนาะ
ครับ
อีหยัง
เอามาพอดีพอดีค่อยจะลงแปลง
ตอนนี้เรากำลังจะลงเตรียมลุยสวนผักนะคะทุกคน
พระรามเจ้าสันดอกกินข้าวไปเพิ่นว่ารู้จักอยู่บ่ขี่ซะดอก
แต่ต้องรอเดี๋ยว ไปเอาขี้วัวก่อนนะคะ เป็นปุ๋ยนะคะทุกคน
เอาอันนั้นไปรับเจ้ายาย
อีหยังครับ
ตัดทั้งซักจ้าลีลาทุกเจ้าตัดปัดปัดปัดไปเลย
นี่นี่กินนี่ กินหมดเลยนี่เฮ็ดบดนี่
โอ้ ย
นั่งเบิ้งสนุกห้อง
ตัดอ้อยซอยบ่เป็นตากิน
นั่งเบิ้ง นั่งเบิ้งให้เพื่อนที่
ตัดซ่า
อ่านั่นแหละคน
ตัดลีลาเฮ็ดหยัง
คนคนตัดไว้ให้ตัดซะ
โอ้เนาะ
คนตัดจ่าสินั่งเบิ่ง
มันจะผสม
อืมคน
ว่าติ
เนี่ยมันเนี่ย
ตัดจ้าสินั่งเบิ้ง
ลีลาขนาด อันนั้นก็ไถอยู่หั่นน่ะเบิดจักค่าน้ำมัน
ให้แล้วแหละแล้วไปฟ้องโอมเด้อ
โพดโพแล้ว
ไทยก็ให้ไทย
บารถไถน่ะโพดโพแล้ว
กูบ้ารถไถเลยเนาะ
ยินอยู่บ่ ให้แล้วได้แล้วไปฟ้องโอมเด้อเจ้า
จะเดี๋ยวกาวตาสร้างแป๊ะบอรถไถบัดมันลอกมาอยู่โพดโพ
ไทยก็ให้เล่าไทยเนี่ยเป็นหยั
ขึ้นโพดขึ้นโพดไถ
ง ป้าเอ้ย
ให้หน้าสุให้กับไถว่าสุให้เอาโลดอันให้ปลูกกับปลูกสุให้เอาโลดโอ้เนาะโพดโพ
เปิดแล้ว
บ่ได้เราบอกกับไทย
ฮะ กันนีลาบอกให้ไถก็ได้
ไถโพดไถไถไถพรวนดินไว้กบตอฟางไว้
มีดไม่ค่อยถูหินหมดนี้มันก็บอกคม
บัดย่ามย่ามมันย่ามเฮาดำหน้ามันก็จะได้ง่าย
โอ้ยไผนินทาปะ
เดี๋ยว
ไผบ่พื้นปะ
วันนี้ วันนี้ท่าธรรมดาละหายพร้อมละถือแต่กล่องมาจะมาตัดซอยนี่มันหายในใจเท่ากันยังได้ยินอยู่เนาะมันบอพ่นน่ะ
โอ้
ไปหา
ยังมันหายแห้งเนาะโอ้ย
ไปหามีดมาตัดเลย
น้ำ
ที่ซอยคือซอยซ่าเลย
ปวดโพ่
เบิ่งวิธีก่อนศึกษาวิธีเฮ็ดก่อนเนาะ
มันศึกษายังมันคนสิครบเวลามาศึกษาเท่าอยู่เนี่ย
เราไม่อยากรู้ไปทุกอย่างหรอก
อ๋อ
เราก็ดูเนี่ยเราก็เบิ่งวิธีมันเฮ็ดเนี่ย
ไม่ยังค่ะ
ส่งไปน้อยครับ
ครับ
ซุปปะน้อย
สมปลาหน่อย
ครับ
แต่มันคือมาถ่ายสมปลาหน่อยผมบอกว่ามันแต่เมื่อคืนนี่คอยกินข้าวจนแล้วแล้ว
โอ้
ผมบอกเพื่อนอยู่เพื่อนลืมบอกคุณป้าครับ
อ๋อ
นั่นยาซีพิษอีกแล้วเจ้าน่ะโอ้ย
เขาบอกให้ลุงพันธุ์มาสมปลาหน่อยแต่เมื่อคืนนี่
ไม่เป็นไรเพื่อน ตอนเที่ยงยังมีกินไหม
ไหนเบิ่งรู้จบไปน้อยเจ้าน่ะ
อืม
ตาน้อยก็น้อยคักกันเนาะ
ตอนเที่ยงก็กินไหม
ไปไปฝากกินฝากไปหากินงัวเฮา
เอ้ยกินว่า
วันนี้ภารกิจเราก็คือ
แปลวขี่
ครับ
แม่นบ่ลุงพันธุ์
เขาเจ้ากินข้าวอยู่
โอ้ยยังพอแล้ว
ไปเอาฝุ่นเอาปุ๋ย ว่าไปสันตัว
เอาเอามูลงัวมูลควาย
ผักซี่ผักหอมหวานบ่ละบ่
ผักซี่
บักแตงล่องหลุมบ่หรือยัง
ลงแล้ว
ต
ลงแล้ว
ล
า
ไปซื้อพันธุ์มันมาอีกแหละ
งแล้ว
ไปซื้อ
ต้องเฮ็ด
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวปลูกหอมก่อนปลูกหอมนี่สะก่อน
มาอีกแล้วเจ้าจะปลูกหยัง
ต้องเฮ็ดข้างพร้อมได้ข้างมันน่ะ
อ่าอย่าเฝ้าหอดมักโทมักแตงดอกปลูกหอมนี่สะก่อน
บ่ได้ซื้อมะเขือมาปลูกเนาะมะเขือน้อยเนาะเขือเปราะ
วางตาไปไปโฮ
ซื้อบัก
ปลูก
ที่อัน
เขือ
ไปทีละอย่างทีละ
สโฮสโฮสเลือดบ่ได้ไป
ตัวเจ้าซื้อมามันมะเขือขาวเด้
อย่าง
ซื้อบักเขือตอแหลมาปลูกเนี่ยมันต้องสิได้ตอแหลเป็นในเฮาน่ะโอ้
ลงถังขยะ
เอาเฮ็ดจั่งใดซั้นตอแหลบ่เป็นนำเขา
ไปซื้อบักเขือมาปลูก
เนาะ
เฮาก็หัดนำบักเขือตอแหลแหล้ว
เป็นจั่งใดมะเขือตอแหล
เฮาก็ไปถามมัน
ถามมัน
เออ
ผักแต่ก็เปขึ้นมา
จังไดบ่
เป็นหยังคือได้ซื้อบักเขือตอแหล
เรือซื้อมาจากหลัง
มันเป็นหน่วยจั่งใดล่ะ
ยังสิมาเข้าฝันบอกเฮาดอก
แม่นบ่
อืม
เอาบ่
แล้วแสดงว่านั่นเขาปลูกมะเขือตอแหลบ่
เออ เขาไม่เขาไม่ได้ปลูกดอกเขาเอาไว้ใช้เลือดเขานั่นน่ะ
ตอแหลตอแหลมาแต่กำเนิดเกิดมาเลยบ่
แมน
พาเขา
ก็บ่
เจ้าก็จะแม่นยุใส่เนาะย่าเนาะ
ว่า
แมนเอ้ยก็แมนเนาะเฮ้ยเนาะก็แมนก็บ่ได้เว้าหยัง
พาเว้าเนาะสุดเลยเนาะ
ส่งเสริมประสบการณ์ชีวิตขนาดเจ้านี่
ปวดโธ่โม่บักพร้าว
เอ้าเพิ่นลืมกดถ่ายเลยหั่นเนาะเพิ่น
ช้าสร้างว่าบ่ได้ลืมเด้อ
ดูให้ย่าหน่อย
ฝากด้วยนะคะทุกคนผลิตภัณฑ์
ว่าย่าน่ะ ย่าไม่ต้องถ่ายหรอก
ไม่ดูให้หน่อยน่ะ
TP Skin นะคะไม่ว่าจะเป็นครีม
ดูให้ได้ยาน่ะ
เป็นเซรั่ม
กดอยู่บ่
เป็นกันแดดนะคะทุกคน
ซิปแล้วของเจ้าน่ะ
บ่อ่ะลงอัน
วันนี้เรา